ทำไส้ขนมใส่ไส้จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยาย จะมาทำขนมใส่ไส้นะจ๊ะ นี่ ไส้มะพร้าว คุณยาย ขูดมะพร้าวเรียบร้อย กวนเรียบร้อย แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนขูดมะพร้าว แล้วก็นี่ แป้งหน้าขนม แล้วก็คุณยาย มีไอ้ ใบตอง แต่ว่าใบตองแช่แข็ง มันก็เลยออกดำเลย เหมือนใบตองลวกเลย แต่ว่าก็ทนุถนอมสะสมทำ พอได้ทำอยู่ และนี่ อันนี้แป้ง คุณยายจะปั้นแป้ง ห่อแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องปิดแป้งเอาไว้ด้วย กลัว เอาผ้าปิดแป้งไว้ก่อน ทนุถนอมไอ้ ใบตอง เพราะว่าไม่ค่อยมีใบตองอยู่นี่ก็เลยแช่แข็งไว้ ว่าจะเก็บใบตองมาไว้นานแล้วว่าจะทำ แต่ยังไม่มีเวลาก็เลยไม่ได้ทำก็เลยแช่แข็งไว้ แต่ใบตองขาดขาดเล็กๆ เพราะว่า ไปเอาบ้านน้องคนไทย เขาปลูกไว้ เดี๋ยวคุณยายลองห่อดูนะ ปกติมันจะห่อ สองแต่ว่าอุ้ยทำไมเสียดายใบตองจัง ถ้าห่อสองแล้วมันจะพอไหมเนี่ย ใบตองบางบาง นี่ ใบตองอ่อนด้วย ไม่เป็นไรเนาะ ทำกิน แค่ทำกิน แล้วเนี่ย ไส้ไอ้หน้าขนม กวนเรียบร้อยละ ทำเยอะๆใหญ่ๆเลย ทำกินเอง พับเหมือนข้าวหมาก ทำอย่างนี้แหละ มันไม่มีใบตองอะค่ะ โอ้ย <laughs> เหมือนอะไรเนี่ย เหมือนหมกอะไรเหมือนหมกปลาซิวเหรอ <laughs> นี่ ไม่เป็นไร ขอให้มันสวยข้างในเนาะให้มันอร่อยข้างในเนาะ <laughs> ใบตองก็เช็ดเรียบร้อยแล้วแหละตอนที่คุณยาย แช่แข็งคุณยายก็เช็ดเรียบร้อย แช่แข็งไว้พอดีมันละลายน้ำแข็งมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร พอมิดมิดก็เอาละ แล้วทำไส้ใหญ่ด้วยนะ เนี่ย เท่ากับขนม ขนมเทียนเลยอะ่ะ <laughs> โอ้ย นี่เอา มาลอง ใบตองก็ไม่เสมอกันเนาะ อันนี้ก็ยังชั่วหน่อยเพราะว่าใบตองมัน ใบตองใหญ่ ก็ยังชั่วหน่อย เนี่ย พอได้พอได้ ทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้ เพื่อนๆที่โรงงานกิน ถ้าใบตองแก่น่ะมันดีอยู่แต่มันนี่มันใบตองอ่อน เนี่ยบางๆโอ้ยเนาะ อยู่นี่เนาะสรรหา อะไรทำค่ะ มัน ไม่เหมือนบ้านเราแต่ว่าก็ พอได้กิน มะพร้าวเนี่ยคุณยายลงทุน ไอ้ขูดมะพร้าวเองนะ แต่ก่อนคุณยายก็ทำกระต่ายขูดมะพร้าวเองด้วย แต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปตอนทำกระต่ายขูดมะพร้าว ไส้ ไปหน้าขนม โปะเยอะๆ กิน กินห่อเดียวอิ่ม เอาไปแบ่งเพื่อนๆกิน ไม้กลัดเอานี่แหละ ไม้จิ้มฟัน เอาไม้จิ้มฟัน มาเสียบเอา โอ้โหอันนี้ โอ้ยขี้เหร่มากเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จริงๆน่าจะทำขนมเทียนนะแต่คุณยาย ไอ้กวนหน้าขนมเยอะเลยอะกะทิหนึ่งกระป๋อง โอ้โหนี่ปั้นใหญ่มาก แล้วทำตอนกลางคืนด้วยนะเนี่ย ทุ่มหนึ่ง มาหาอะไรทำ ปาดหน้าขนม กินอันเดียวอิ่ม ถ้าทำขายขาดทุนเลยนะเนี่ย แต่อันนี้ ตั้งใจทำแจกเพื่อนฝูงกิน เพราะว่าอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ไปทำงาน อันนี้ใช้ได้ ก็เดี๋ยวคุณยายทำให้ได้พอหนึ่งซึ้งก่อนนะได้ สัก20ตัวคุณยายค่อยเอาไปนึ่ง เดี๋ยวต้องปิดแป้งเอาไว้ด้วยกลัว เอาผ้าปิดแป้งไว้ก่อน ทนุถนอมไอ ใบตอง เพราะว่าไม่ค่อยมีใบตองอยู่นี่ก็เลยแช่แข็งไว้ ว่าจะเก็บใบตองมาไว้นานแล้วว่าจะทำ แต่ยังไม่มีเวลาก็เลยไม่ได้ทำก็เลยแช่แข็งไว้ แต่ใบตองขาดขาดเล็กๆเพราะว่า ไปเอาบ้านน้องคนไทย เขาปลูกไว้ เดี๋ยวคุณยายลองห่อดูนะ ปกติมันจะห่อ สองแต่ว่าอุ้ยทำไมเสียดายใบตองจังถ้าห่อสองแล้วมันจะพอไหมเนี่ย ใบตองบางบาง นี่ ใบตองอ่อนด้วย ไม่เป็นไรเนาะ ทำกิน แค่ทำกิน แล้วเนี่ย ไส้ไอ้หน้าขนม กวนเรียบร้อยแล้ว ทำเยอะๆใหญ่ๆเลย ทำกินเอง พับ พับเหมือนข้าวหมาก ทำอย่างนี้แหละ มันไม่มีใบตองอะค่ะ โอ้ย <laughs> เหมือนอะไรเนี่ย เหมือนหมกอะไรเหมือนหมกปลาซิวเหรอ <laughs> นี่ ไม่เป็นไรขอให้มันสวยข้างในเนาะให้มันอร่อยข้างในเนาะ <laughs> ใบตองก็เช็ดเรียบร้อยแล้วแหละตอนที่คุณยาย แช่แข็งคุณยายก็เช็ดเรียบร้อย แช่แข็งไว้พอดีมันละลายน้ำแข็งมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร พอมิดมิดก็เอาละ แล้วทำไส้ใหญ่ด้วยนะ เนี่ย เท่ากับขนม ขนมเทียนเลยอะ่ะ <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้เอา มาลอง ใบตองก็ไม่เสมอกันเนาะ อันนี้เขายังชั่วหน่อยเพราะว่าใบตองมัน ใบตองใหญ่ เขายังชั่วหน่อย เนี่ย พอได้พอได้ ทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้ เพื่อนๆที่โรงงานกิน ถ้าใบตองแก่น่ะมันดีอยู่แต่มันนี่มันใบตองอ่อน เนี่ยบางๆโอ้ยเนาะ อยู่นี่เนาะสรรหา อะไรทำค่ะ มัน ไม่เหมือนบ้านเราแต่ว่าก็ พอได้กิน มะพร้าวเนี่ยคุณยายลงทุน ไอ้ขูดมะพร้าวเองนะ แต่ก่อนคุณยายก็ทำกระต่ายขูดมะพร้าวเองด้วย แต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปตอนทำกระต่ายขูดมะพร้าว ไส้ ไปหน้าขนม โปะเยอะๆ กินห่อเดียวอิ่ม เอาไปแบ่งเพื่อนๆกิน ไม้กลัดเอานี่แหละ ไม้จิ้มฟัน เอาไม้จิ้มฟัน มาเสียบเอา โอ้โหอันนี้ โอ้ยขี้เหร่มากเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จริงๆน่าจะทำขนมเทียนนะแต่คุณยาย ไอ้กวนหน้าขนมเยอะเลยอ่ะกะทิหนึ่งกระป๋อง โอ้โหนี่ปั้นใหญ่มาก แล้วทำตอนกลางคืนด้วยนะเนี่ย ทุ่มหนึ่ง มาหาอะไรทำ ปาดหน้าขนม กินอันเดียวอิ่ม ถ้าทำขายขาดทุนเลยนะเนี่ย แต่นี้ ตั้งใจทำแจกเพื่อนฝูงกิน เพราะว่าอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ไปทำงาน อันนี้ใช้ได้ ก็เดี๋ยวคุณยายทำให้ได้พอหนึ่งซึ้งก่อนนะได้ สัก20 ตัวคุณยายค่อยเอาไปนึ่ง นี่จ้า นึ่งสุกแล้วเดี๋ยวคุณยายจะมาแกะดูนะ ว่าข้างในมันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวคุณยายจะมาชิมดู นี่ เดี๋ยวคุณยายจะมาแกะดู เลือกเอาอันไหนเนาะที่ขี้เหร่ขี้เหร่ นี่เอาอันขี้เหร่ ขี้เหร่สุดแล้วนี่โอ้ยอันนี้
Easy to install and made with local recycled material.
อันนี้ก็ขี้เร
Do it right. Xbox for the warmest feet in the world.
For a very limited time, there's 40% off. That's right, a fabulous 40% off absolutely everything.
เอา
But hurry in, it's going fast.
อุ้ยมันเหมือนใน ขนมเทียนเลยอ่ะ
Light and off the Block NZ on 3.
How can you tell So Good Oat Milk is totally creamy?
หน้าขนม เหมือนขนม
Can.
ไปโปะกับขนมเทียน
So Good Oat Milk.
ว่าไปโปะกับไอ้
Creamy.
ขนมใส่ไส้ข้างใน
Jono
ทำไมหน้าขนมมันเป็นอย่างนี้ อ๋อรู้แล้ว
But every year he leaves his
มันไม่ออกสีขาวเพราะอะไรเพราะว่า ไอ้ ใบตอง มันออก
To volunteer at a camp.
เป็น สีเทาอ่ะเวลาใบตองแช่แข็ง
Camp for kids
เรามาทำขนมแล้วมันก็
Tori.
จะออกสี มันจะออกสีใบตองออกอะค่ะ
Jono's customers
เนี่ยมันออกเทาๆเลยอะมันไม่ใช่ ขาว
So should the lot of New Zealand players that help make Haka possible.
ก็อร่อยนะเพราะว่า
Tomorrow's
อ๋อเพราะว่าไอ้
everyone's plans, but it's
เนี่ย
making power.
ไส้มันข้างบนนี่มัน
Power from wind.
เราจะผสมไอ้น้ำตาลแต่ว่า
Hoki mai anō welcome back.
จะมาใส่ไอ้
We're expecting sunshine for most places tomorrow.
เกลือให้มันออก เค็ม
Settling high pressure is dominating, but a rainy front
เค็มเยอะ กว่าหวาน
will brush the far south later.
ตัวแป้งค่ะ
In the meantime, there's occasional rain or drizzle across the lower south, some foggy patches, but
ก็อร่อยดี ใช้ได้
it's fine for most. And then late showers popping up over the northwestern corner. Ki te Ika a Maui to the North Island, and a few showers will linger in the north and east. Milder temperatures and sunny spells elsewhere.
นุ่ม
Getting up to the top of the country now, and it's partly cloudy with the odd shower pushing in from the east.
หวาน มันเค็ม
Northeast breezes and pretty warm for winter with highs ranging from 18 up to 20 degrees. Mostly cloudy in the Bay of Plenty.
อร่อย ค่ะ
A few showers for Tauranga and Whakatane, maybe getting into Rotorua too. It'll be a sunny afternoon for you in Taupo.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้เพื่อน กิน
It's cloudy in the east. Showers will clear early on for Gisborne, and then sunshine after lunch shower in the city. Heading
วันนี้ คุณยายก็ทำขนมใส่ไส้สุกเรียบร้อยแล้วนึ่งสุกเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะกดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ